กราบสวัสดีครับทุกท่านครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊อปปี้ไอทีบ้านๆครับวันนี้เราจะมา แนะนำวิธีการเปลี่ยนเพจนะครับเปลี่ยนเพจ Facebook เนาะนะครับ ไปที่ Facebook ครับ ไปที่เพจครับ ไปที่ตั้งค่านะครับ ทุกคนจะเห็นไหมนะครับ ไปที่ตั้งค่า ตั้งค่าอีกรอบหนึ่ง เปลี่ยนชื่อนะ ลบตัวเก่าออกไป เอาตัวใหม่เข้ามานะครับ รหัสผ่าน รหัสตรวจสอบรหัสผ่าน กรอกรหัสผ่านนะครับกรอกรหัสผ่านนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนรหัสผมจะกดรหัสผ่านนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับตัด โอเค กด นะครับโอเค ไปโชว์ร้องเพลง เขาจะใช้ชื่อนี้ ย้อนกลับดู ย้อนกลับดูนะครับ ว่าจะใช้งานได้ไหม กดการตั้งค่าเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องไปกดดำเนินการต่อใส่รหัสผ่านด้วยนะครับถ้าไม่ใส่รหัสผ่าน จะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ โอเคเนาะประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับถ้าทุกท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ